สวัสดีครับจุเบจุเบคลิปนี้กับผม Ferostear Channel นะครับ ก็เดี๋ยวในเมื่อมันมีอะไรแบบ แปลกใหม่ เช่น คลิปแบบ map หิมะตกใช่ไหมให้เรามานั่งดูคอโข่งของผู้เล่นกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน เดี๋ยวมันก็จะรีขึ้นใหม่เนาะ ปึ้งปึ้งปึ้งเราต้องหาสีฟ้า ใครไม่อยากตาลายมายืนจีนนะ ตกครึ่ง map ไหน จริงหรือเปล่า เราไปดูกัน ตกครึ่ง map ตกครึ่ง map test test ไหนอะเอ้ย อ่ะจีนตกครึ่งหนึ่งอ๋อ เฮ้ย ตกครึ่งแบบของจริงว่ะ ทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ไม่ตก ตรงนี้ไม่ตก เฮ้ย ตรงนี้ตกว่ะ <laughs> เฮ้ยเขามีนี่นะ เขามีต้นคริสต์มาสทุกคน เพิ่งเห็นมีต้นคริสต์มาสเอ้ยมีตุ๊กตาหิมะว่ะ โหเจ๋งว่ะ มีตกครึ่ง map ด้วย ฝนตกไม่ทั่วฟ้าใช่ปะฝนตกไม่ทั่วฟ้า ไปไหนเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปจากโข่งในเกม จีนตกครึ่งเดียว อันนี้หิมะตกหรือทำพอเสร็จ <laughs> ก็ งานดูลวกๆไปหน่อยใช่ไหมแต่จีนนี่จีนมีประดับนี่ด้วยนะกองแก๊งกองแก๊งมันเรียกอะไรนะ ฮะพวงพลาสติกอะผมเรียกไม่ถูกว่ะ ไหนเออเดี๋ยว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 มันไม่ใช่แค่ครึ่งแบบธรรมดาแล้ว มันแค่กระหย่อมหนึ่งตรงนี้นี่หว่า ใช่ไหมเนี่ยมันแค่กระหย่อมตรงเนี้ย เนี่ยเราไปดูฝั่ง temple ไหม ฝั่งดันจีนไหมว่าตกหรือเปล่า มีอยู่ครึ่งเดียว งบมาน้อย ให้งบทำฝนหลวงมาน้อย เฮ้ยมันตกถึงดันจีนปะเออ ไม่ถึง ตุ๊กตาหิมะไม่ละลายด้วย นี่โอ้โหตุ๊กตาหิมะอะไรเนี่ย โอลาฟหรือเปล่าเนี่ยไม่ยอมละลาย ด้วยพลังแห่งเอลซ่าใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าจะมี Easter egg อยู่ในโซน6เราไปหาดูกันบ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกไหม ไงพวกร้องเรียกร้องอยากเห็นหิมะศึก <laughs> มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมยังไม่มียังไม่มีนะ ไหนเรามาดูซิว่า โซน6มี หิมะแอบอยู่ตรงไหนหรือเปล่า เขาอาจจะมีแบบ Easter egg ให้เราไปไล่ตามหา เฮ้ย ไม่ต้องไปจีนก็ได้ ตรงนี้ก็ไม่ตก ตรงนี้ตก ตรงนี้ไม่ตก โอ้คนโข่งคอมเมนต์น้อยอยู่นะ ตรงนี้ตกแล้วตรงนี้ตกแล้ว เดี๋ยวมาดู หิมะครอบคลุมไม่ทั่วนะตรงนี้ไม่ตกนะ ทีมงานเห็นคลิปแล้วก็ทำให้ตกทั่วๆด้วยใช่ไหม เดี๋ยวทีมงานบอกเตะมึงออกจาก KOL แม่งเลย โอ้ยระบบนี้ยังไม่เปิดให้บริการ ไหนไหนมีหิมะตรงไหนอีกไหม นั่นตรงซอมบี้ก็ไม่มีแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ ดูดิตรง50ด่านจะมีไหมทุกคน ไม่มี <laughs> นี่แค่อยู่สะพานตรงนี้ก็ไม่หนาวแล้วหิมะไม่ตก50ด่านก็ มีฝนตกอยู่ปะปายเฮ้ยหิมะตกอยู่ปะปาย โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคำๆไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุเบจุเบ